สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือช่อง jumpol เกษตรยุคใหม่ Channel ครับ คลิปพิเศษ special ครับนำพาท่านผู้ชม มาดูวิถีชีวิตของคนลุ่มน้ำชีครับ ตำบล โนนสำราญครับก็ได้ ทำมาหากิน ก็จะเป็นเรื่องของการเพาะปลูก การเกษตร การวิถีชีวิตการหาปลาอาชีพประจำวันนะครับ นะแล้วก็ สมัย คุณยิงโมครับท้าว สุรนารีครับเจ้าอนุวงศ์แห่งเมืองเวียงจันทน์ครับจะไปตีเมือง นครราชสีมาครับ ก็มาข้ามแม่น้ำชีที่นี่ท่านผู้ชมครับมีประวัติศาสตร์หลักฐาน อย่างไรก็เชิญชมครับ ช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงท่านผู้ชมมันแห้งเลยน้ำแม่น้ำชีแห้งอ่ะ ชาวบ้านก็มาหาปลา ท่านผู้ชมเนี่ยก็มีบ้านน้องโดนบ้านแก้งสนามนางบ้าน โจทิราช น้องสมงเนี่ยก็มาหาปลาที่นี่ฮะเนี่ย ฝั่งด้านโน้นเนี่ยเป็นอำเภอคอนสวรรค์ น้ำแห้ง ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้นำพาท่านผู้ชมมา วิถีชีวิต คนลุ่มแม่น้ำชีครับนะอันนี้ก็ ข้ามสนามนางครับ มาฝั่งนี้ตรงข้ามกับบ้านแก้งสนามนางนั่นก็คือ ฝั่งอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิท่านผู้ชมครับนะฮะ นี่ก็เป็นประตูระบายน้ำท่านผู้ชมครับนี่ฮะ ประตูระบายน้ำ เพื่อให้เกษตรกร ฟากชีฝั่งอำเภอคอนสวรรค์ครับ มาดู เห็นกับตาท่านผู้ชมครับเนี่ย สมัยก่อนน้ำชีมาด้านนี้ท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะเนี่ยตรงนี้มัน มันจะทางโค้งนะครับแล้วก็ โค้งเป็นทางโค้ง นะครับทีนี้กรมชลประทานก็มาสร้าง ฝายยางแก้งสนามนางตัดตรงนะท่านผู้ชมครับนะฮะเนี่ย ตัดตรงกันไป วัด แก้งสนามนางนะครับ ท่านผู้ชมครับอาจจะลง ไปดูนะครับว่า สมัยก่อนที่จะ ทำฝายยางแก้งสนามนางนี้แม่น้ำชีนี้ ไหลมายังไงท่านผู้ชมครับเนี่ยทางเดินครับเข้ามาแล้วเนี่ย ก็ยากหน่อยไม่ไม่เป็นไรครับเราก็เดินมาได้ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับเขาเรียกว่าแก้งอนุนะครับเนี่ย นี่ท่านผู้ชมครับเนี่ยเนี่ย นี่มาแล้วนี่ก็จะน้ำไหลมานี่นะฮะเนี่ย จาก ที่เขาฝายยางนะฮะเขาจะอ้อมมานี้แม่น้ำชีครับ เป็นทางโค้งนิดหนึ่งนะฮะจะอ้อมมานี่ เขาทำเขื่อนแล้วก็ ตัดตรงมาเลยครับ อ่าตรงนี้เขาเรียกว่า แก้งอนุท่านผู้ชมครับนะฮะ อ่าเรียกว่าแก้งอนุแก้งอนุนี้ แต่ประวัติศาสตร์ก็คือเจ้าอนุวงศ์แห่งเมืองเวียงจันทน์ท่านผู้ชมครับนะฮะก็จะไปตีเมืองนครราชสีมา คุณหญิงโมนะฮะ เจ้าอนุวงศ์แห่ง แม่น้ำชีตรงนี้นะท่านผู้ชมนะเขาก็เลยเรียกว่า แก้งอนุนะฮะ อ่าก็จะมีแก้งอนุ แก้งคณา อ่าแล้วก็คำว่าบ้านแก้งสนามนางก็คือ อ่าตามประวัติศาสตร์นะฮะ อ่าขุนนางหรือว่า สนม ของของเจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทน์ก็จะมาอาบน้ำบริเวณนี้แหละฮะนะฮะ เขาก็เลย สมัยก่อนเรียกว่าแก้งสนมนางครับ เขาเห็นว่า ไม่ สวยงามก็เลย เรียกใหม่ว่า บ้านแก้งสนามนางท่านผู้ชมครับ บริเวณพื้นที่นี้ เป็นที่ดอนนะท่านผู้ชมครับแถวนี้ ไม่ปลูกอะไรนะฮะ ปอที่บ้านแก้งสนามนางนี่ก็จะ มีสองชนิดนะครับที่ว่า หลักๆก็คือปอน้อยกับ ปอคิวบา ปอน้อยนี่ส่วนมากจะปลูกที่ ที่ดอนนะฮะมัน มันไม่สูงไงฮะ ความสูงของปอน้อยนี่ประมาณสัก ร้อยห้าสิบซมครับแต่ปอคิวบานี่สูงใหญ่ครับ อย่างน้อยก็สามร้อยซม หรือสามร้อยซมก็ขึ้นไปเลยครับ บริเวณนี้ก็ปลูกปอท่านผู้ชมครับเนี่ย ปลูกปอ เออแล้วเนี่ยพอ เขาตัดปอแล้วเขาก็มาแช่ แช่ปอที่แม่น้ำชีฝั่งอนุเนี่ยท่านผู้ชมนะฮะที่ฝั่งอนุเนี่ยฮะ นี่ครับก็มาปลูกสมัยก่อนนะครับเมื่อสักสี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย เขามาปลูกแถวนี้แหละฮะผมก็ได้มา นอนเฝ้าปอกับ คุณพ่อครอบครัวนะฮะ นะครับบริเวณนี้ปลูกปอครับ เมื่อสักสี่สิบปีที่แล้ว
โรงงานน้อยก็
เดี๋ยวนี้ก็มา ซื้อที่หมดแล้วฮะเนี่ยนี่เป็นของดูน้ำตาลท่านผู้ชมครับเนี่ย จะมาปลูกอ้อย นะครับ อันนี้ทางลูกรางนี่ก็สวยดีครับท่านผู้ชมนี่ก็ โรงงานอ้อยนะฮะนี่เป็นคนมาของแก้งอนุนะครับนี่ท่านผู้ชมครับดูด้วยฮะเนี่ย
ด้านทิศตะวันออก
อ่ามาเลาะ วิถีชีวิตของ ชาวบ้านแก้งสนามนางฝั่ง อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับ นะ อันนี้ก็บริเวณพื้นที่ป่าอ้อยนะครับเนี่ย ของโรงน้ำตาลครับ ทางก็สะดวกสบายแหละครับเพราะว่าต้องขนส่งอ้อยตะวันออกถ้าไปเรื่อยๆแล้วก็จะ เป็นอำเภอ แวงน้อยครับ บ้านระหารนาตำบลระหารนานะครับไปเรื่อยๆครับก็จะ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะไป ขับรถรถไปทางทิศตะวันตกด้วยนะครับอ่าทิศตะวันออกนี่ก็มาไกลแล้ว อ่าต้องลองไป เลาะแถว ทิศตะวันตกดูนะครับว่า วิถีชีวิตชาว บ้านแก้งสนามนางเขตอำเภอคอนสวรรค์ดูเลยท่านผู้ชมครับเนี่ย บรรยากาศ ตอนเย็นนะ ที่นี่ที่ลุ่มท่านผู้ชมครับ ท่วมก็เกือบจะทุกปีแหละครับนะครับ น้ำชีเอ่อล้น มาก็ท่วมหมดแล้วครับเขตนี้ ไปค้าขายที่ อันนี้คือ นี่ท่านผู้ชมครับ อ่าอันนี้ก็ ที่นา ของคนบ้านแก้งสนามนางนะครับท่านผู้ชมเนี่ยแต่ว่า ขึ้นทะเบียน ชาวนาหรือว่าได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาลก็ต้องไป ที่อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับ คลองน้ำก็ทั่วถึงแล้วฮะเนี่ย แต่ช่วงนี้ก็ต้องเกษตรกรก็ต้อง ใช้เครื่องสูบคูโบต้าของตัวเองครับ สูบน้ำจากแม่น้ำชีก็สูบยังไงครับ นี่ท่านผู้ชมครับนี่ฮะ นี่ท่านผู้ชมครับนี่ครับใช้รถคูโบต้านะฮะแล้วก็ น้ำนะครับก็สูบขึ้นมาจากแม่น้ำชีครับ ลงไร่ลงนาตรงนี้นะครับ ตรงข้ามกับสวนผมนี่ท่านผู้ชมครับเนี่ยนั่นแหละตรงข้ามเลย
ลอตเตอรี่
เครื่องปั่นบานข้าวโอ้ท่านผู้ชมครับ นี่ ลอตเตอรี่เครื่องปั่น บานข้าวท่านผู้ชมครับเนี่ย
แล้วก็ยา
โอ้เอออันนี้ ใส่ยาได้ท่านผู้ชมด้วยเนี่ย เออก็ใส่ยาไปให้วัวควายเพิ่น เป็นคนบ้านไหนครับพี่เนี่ย
ฮะ
เป็นคนบ้านไหน
บ้านชีเนี่ย
โอ้ยบ้านชีบ้านทางเขาใกล้ๆเนี่ยโอ้
ไปแล้ว
เครื่องปั่นบานข้าวโอ้ท่านผู้ชมครับเนี่ย นี่ทันสมัยท่านผู้ชมครับบานข้าวก็มี เครื่องปั่นบานข้าวแล้วเนี่ย ครับท่านผู้ชมครับก็ขอจบ คลิปนี้นะ เป็นวิถีชีวิต คนบ้านแก้งสนามนางที่ที่อยู่ฝั่ง ฟากชี อำเภอคอนสวัสดิ์จังหวัดชัยภูมิครับ ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ